ย้อนชีวิตคู่พอลล่า เอ็ดเวิร์ด สิบสอง ปี ก่อนจบสถานะสามีภรรยา เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ หลังจากนางเอกสาวคุณแม่ลูกสามพอลล่าเทเลอร์ ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความรักชีวิตคู่กับสามีเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ หลังจากทั้งคู่ได้แต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปิดฉากเลิกรา สิบสอง ปี คงสถานะเป็นพ่อแม่ลูกของลูกๆทั้ง สาม คนค่ะ หากย้อนเส้นทางความรักของพอลล่ากับเอ็ดเวิร์ดแต่งงานกันเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีลูกด้วยกัน สาม คน คือน้องไลลาอายุ สิบเอ็ด ขวบ น้องลูก้าอายุ เจ็ด ขวบ และน้องลูอิสอายุ สี่ ขวบค่ะ ซึ่งหลังจากแต่งงานสร้างครอบครัวนั้น เธอได้พักงานในวงการบันเทิงไปเป็นระยะเวลาเกือบ สิบ ปีเลยทีเดียว เพื่อไปดูแลลูกๆและสามีค่ะ หากใครติดตามพอลล่าใน อินสตาแกรม จะเห็นภาพ ห้า คน พ่อแม่ลูกไปไหนก็แท็กทีมไปด้วยกันตลอดเวลา แต่ในระยะหลังๆ จะเห็นภาพใน อินสตาแกรม ของเธอ มีเพียงภาพความน่ารักของลูกๆ และเมื่อปลายปีที่แล้วพอลล่าได้เดินทางมาพักผ่อนที่เมืองไทย ก็มีเพียงลูกๆทั้ง สาม คนมาด้วยกันเท่านั้นค่ะ จนกระทั่งล่าสุดพอลล่าได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story โดยระบุว่าวันนี้พอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่าเอ็ดกับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยากันมาสักระยะแล้วนะคะ แต่ความรักในความเป็นเพื่อนและความเป็นพ่อและแม่ของเด็กๆ ยังคงอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเสมอนะคะ หลายคนที่ได้อ่านข้อความนี้ของเธอก็ต่างให้กำลังใจกันยกใหญ่เลยค่ะ เท่ากับเป็นการปิดฉากรักชีวิตคู่ สิบสอง ปี เหลือเพียงความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และสถานะความเป็นพ่อและแม่ของลูกนั่นเองค่ะ